สวัสดีค่ะทุกคน คุณกำลังชม Dark Elly Channel นะคะสำหรับ gameplay ในวันนี้เนี่ย เราจะมาเล่นเกมที่เขาเพิ่งลงใน Play Store กันสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ นั่นก็คือเกม Line 360 Mobile Nikki นะคะ หรือว่าก็คือเกม นิกกี้มหัศจรรย์นั่นเอง คือตอนโหลดเกมเมื่อกี้เนี่ย คือเพิ่งมีคนโหลดไป 29 คนเองนะคะ คือทำไมต้องรีบขนาดนั้น <laughs> ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยโหลดเป็นคนที่ 30 <laughs> ดูมีความตื่นเต้นมากสำหรับเกมนิกกี้มหัศจรรย์นี้นะคะ และนี่ก็เป็นหน้าจอก่อนเริ่มเกมของเขานะคะ ก็เป็นน้องนิกกี้นะคะกำลังเก็บแอปเปิลอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เราก็หลังจากโหลดแอปมาเนี่ยก็คือโหลด Data แล้วก็ล็อกอิน Line เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเกมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า มาปีคริสตศักราช 672 ดีไซเนอร์ราชา สหาสู้สิ้นพระชนม์ทิ้งผลงานตกทอดไว้ 3 ชิ้น หวังว่าเราคงจะอ่านถูกนะคะ เพราะเขาคงไม่ได้ชื่อสหาสู้หรอกนะ <laughs> หรือเปล่าเนี่ย ผู้ช่วงชิงการเป็นเจ้าของผลงานทั้ง 3 ชิ้นนี้ ทั้งประเทศเนี่ย สุดท้ายก็ตกลงกันใช้การแข่งขันคอสตูมเพื่อตัดสินความเป็นเจ้าของผลงานทั้ง 3 ชิ้นนะคะ เราก็จะอ่านไม่เหมือนที่เขาเขียนมานะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเขาเขียนมาเนี่ยมันดูแบบแปลดูแปลกๆนะคะ การแข่งขันคอสตูมจัดขึ้นที่มีการตกขอบนะคะ จัดขึ้นที่เมืองโรเทอร์ดันชายแดนของสหพันธ์แอปเปิลกับอาณาจักรพิราบติดต่อกัน PK เป็นไปอย่างร้อนระอุ มีดีไซเนอร์ที่พ่ายแพ้หรือไม่ก็ผู้กล้าที่ลงสนามมากัน การแข่งขันดูเดือดมาก ขนานนามว่าสงคราม 9 วัน หลังจากการต่อสู้อ่านไม่ทันนะคะ เจ้าหญิงไอลี่แห่งอาณาจักรพิราบนะคะ อันนี้ <laughs> มันติด ขณะนั้นเจ้าหญิงไอลี่อาณาจักรพิราบอายุ 16 คนเดียว ชนะผลงานตกทอด 2 ชิ้น ถูกขนานนามใหม่ว่าเทพธิดาเกิดใหม่ สาวชาวบ้านอีกคนที่เรียกตัวเองว่าแม่บ้าน ชนะรับผลรางวัลผลงานตกทอดที่เหลืออีกชิ้นหนึ่ง หลังจากสิ้นสุดการแข่งขัน เธอราวกับโลกปะทุ ไม่มีใครพบนะคะ ก็คือเหมือนเธอหายตัวไปนะคะ หลังจากนั้นไม่มีใครได้พบเธออีกเลย ปีคริสตศักราช 676 ไอริสอายุ 20 สืบทอดบัลลังก์ยุคไอลี่ ราชินีเหล็กเลือดก็มาถึงนะคะ แหมชื่อน่ากลัวเชียว ราชินีไอลี่รับสั่งให้สร้างกลุ่มสไตลิสต์ กุหลาบเหล็ก สไตลิสต์ทั้ง 10 ในทีมมีความสามารถที่โดดเด่น พวกเธอเริ่มค้นหาและช่วงชิง ชิ้นส่วนเสื้อผ้าไปทั่วอาณาจักรเลยนะคะ
โมโม เหมือนพวกเราพามาถึงที่แปลก ฮะ เดี๋ยวนั้นสิ
น้องนิกกี้ของเรานะคะ เสียงน่ารักมุ้งมิ้งจริงๆเลย
นิกกี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกมหัศจรรย์
ภาพหลอนก็มานะคะ <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าภาพหลอนนะ
ฉันคือราชินีนาตาลีแห่งอาณาจักรเอริส เรียกเธอมาเพื่อเปลี่ยนโชคชะตา
เสียงขาดหายนะคะ
ที่ภายในของโลกใบนี้ในเมือง อ่ะสวัสดีราชินี ฉันบอกว่าให้ฉันมาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของที่นี่ ต่อไปเธอจะรู้เอง
ต่อไปจะรู้เองนะคะ
ฉันเตรียมชุดธรรมดาที่ใส่เข้ากันได้ให้เธอ2-3ชุด
ได้รับชุดเริ่มต้นมาแล้วนะคะ โอเค
แล้วมาเริ่มแข่งขัน fashion สาวน้อย costume ครั้งหนึ่ง มาแสดงความสง่างาม
และความเรียบง่ายของสไตล์ชุดธรรมดานะคะแหม
งั้น แสดงความสามารถพิเศษของเธอให้ฉันเห็นเถอะ
ยืนยันนะคะ ตอนนี้รีบมาเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยที่เมื่อกี้ราชินีส่งให้นะ กรุณาคลิกที่ เดรส ที่อยู่คอลัมน์เสื้อผ้าด้านขวามือ คลิกแล้วจะได้ใส่เดรสที่เลือกได้ง่ายมากใช่ไหม คลิกที่ว่างเปล่าทางซ้ายก็สามารถกลับไปที่คอลัมน์เสื้อผ้าและเลือกประเภทได้ ต่อไปกรุณาเลือกประเภทรองเท้าที่คอลัมน์เสื้อผ้า คลิกที่สวมใส่รองเท้าสวยๆตัวนี้ ดูเหมือนดีมากนะ คลิกที่ปุ่มเปลี่ยนแล้วไปดูคะแนนของคอสตูมกันเถอะ แข่งกับใครคะ แข่งกับภาพหลอนของราชินี <laughs> ทำไมต้องเป็นภาพหลอน สิ่งมีชีวิตตัวเล็กน่ารักพวกนี้เหมือนเป็นผู้พิพากษาการแข่งขัน costume ในโลกนี้ ตัวเลขที่ป้ายคือคะแนน costume ที่คุณได้รับ คะแนนที่ผู้พิพากษาตัวเล็กให้มาจะถูกรวบรวมอยู่ที่นี่ สามารถเช็คคะแนนที่ตนเองและคู่แข่งได้รับได้นะ การให้คะแนนของ costume จะเป็นหลายรอบตาม attribute เสื้อผ้าที่ไม่เหมือนกัน สง่างาม บริสุทธิ์ อบอุ่น ชนะนะคะ ระดับ S โอเค ก็ได้เหรียญนะคะ
นิกกี้ เธอทำได้ดีมาก คาถาของฉันไม่แข็งแรงพอ แต่จงเชื่อว่า การเดินทางข้างหน้า มีโชคชะตา
เหมือนเสียงมันจะขาดหายไปก็เยอะอยู่นะคะ รอยยิ้มในฤดูใบไม้ผลิ Level up โอเค เป็นยังไงบ้าง คุ้นเคยกับโลกนี้ไหม คลิกที่ปุ่มแล้วดู quest ต่อไปกันนะ ก็คืออันนี้เราน่าจะเป็นการเริ่มเล่นเกม เริ่มเข้าไปสู่โหมดการผจญภัยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ราชินีหายไปแล้วเหรอ ฉันยังฟังไม่เข้าใจเลยอะกระบอกโมโม่เธอเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับโลกนี้เหรอ
คุณปู่ฉันเคยเล่าเรื่องตำนานโลกมหัศจรรย์ให้ฉันฟัง แต่นี่ไม่ใช่ประเด็น โมโม่ตอนนี้อยากกลับบ้านไปกินปลาย่าง ถึงจะไม่เห็นทูตแห่งอาณาจักรพิราบก็ไม่เป็นไร
รู้สึกว่าโมโม่รู้เรื่องมหัศจรรย์มากมายเอาละไหนๆก็มาแล้ว เรามาเปลี่ยนชุดกีฬาร่าเริงและเดินเล่นกันดีกว่า
รอก่อน ถ้าเธอจะเปลี่ยนชุด เรามาประชันกันดีกว่า ฉันก็จะเปลี่ยนชุดไปวิ่งเหมือน
ทำไมคนธรรมดาข้างทางก็จะแข่งขันด้วย
อ๋อฉันไม่ใช่คนธรรมดานะ ฉันเป็นสาวน้อยอารมณ์ผู้ชอบออกกำลังกาย
สวัสดีอารอนขอถามหน่อย เมืองที่ใกล้ที่สุดเดินไปตามถนนเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ ฉันจะรีบไปวิ่งต่อหลังจากชนะเธอแล้ว เร็วๆสิ
คือถือว่าชอบการพูดการพากย์ของเรื่องนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเขาพูดควบกล้ำมีรอเรือลอลิงได้ชัดเจนมากนะคะ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว คราวนี้เขาให้เราไปที่ร้านเสื้อผ้านะคะ เราก็ไปดูกันว่าที่นี่มีเสื้อผ้าอะไรกันบ้าง เขาให้เราซื้อนะคะ การบังคับให้เราซื้อไกลๆนะคะ เป็นการแบบสอนเริ่มเกม มา ความทรงจำวัยรุ่นนะคะ ชื่อเปลี่ยนแล้ว คือไม่ต้องใส่รองเท้ากันเลยเหรอ นะคะ แต่เราก็จะชนะนะคะ เพราะเกมเขาเซตมาให้แบบนี้ เอาละน่ารัก เรียบง่าย ร่าเริง ชนะนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ระดับ A ได้ของดรอปของด่านนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าว costume ของเธอสวยจัง เธอเป็นนัก costume ที่มาจากไหนเหรอ ทำไมถึง
ทำไมถึงมาเมืองสาลีทำไมถึงพูดไม่จบนะคะ สาวน้อยหน้าตาน่ารักผู้นี้เป็นใครนะคะ เรามาดูกันไปเลยดีกว่า
ไปละสวัสดี ฉันชื่อนิกกี้ คือฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาถึงที่นี่ได้ยังไง
ที่นี่คือเมืองสาลีเหรอ ทำไมเราต้องพากย์ต่อด้วยเนี่ย คือเหมือนเสียงพากย์มันไม่จบนะคะ
เอาละเธอหนีออกจากบ้านเพื่อมาเที่ยวแน่เลย เมื่อก่อนฉันก็เคยทำแบบนี้
อ๋อ
ฉันชื่อโยโกะมาจากอาณาจักรลิลิส ฮะข้างหน้าคือเมืองสาลีที่อยู่ชาย
ชายแดนข้างสหพันธ์แอปเปิลและอาณาจักรลิลิส เราไปด้วยกันเถอะ โยโกะนะคะ
ไปสิ สวัสดีโยโกะเราชื่อนิกกี้ เขาชื่อโมโม
นี่คือการออกเดินทางครั้งใหม่โดยไม่มีเหตุผลเหรอ
ค่ะ คราวนี้เราจะยังไปยังห้องแต่งตัวนะคะ ห้องปริศนาเหรอ ห้องปริศนาคืออะไรอ่ะ ห้องปริศนาแบ่งเป็นเรือนแฟนตาซี เรือนปริศนาเป็นต้น คลิกที่ลูกศรไปยังข้างขวาจะเข้าเรือนปริศนาได้ คลิกซื้อ1ชิ้น ลองดูเถอะ หรือจะได้เสื้อผ้าหายากนะ ฟืบ เศษของรองเท้าคริสตัลหนึ่ง เหมือนได้เป็นวัสดุนะคะ แล้วก็ รองเท้าหายากนะคะ เป็นของแรกกล่องเพลงสีน้ำตาล อย่าลืมมาที่นี่นะ ต่อไปเราไปดำเนิน quest กันต่อ โอเค เขาให้เราตั้งชื่อนะคะ ก็เราจะใช้ชื่อว่า Dark Alley ไปเลยแล้วกันนะ ยืนยัน กดไม่ได้เหรอ โอเค จัง ยืนยัน อ๋อ ไม่สามารถเว้นวรรคได้นะคะ โอเค ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ มา เหมือนอารมณ์ก็เปลี่ยนแล้ว เดินทางยังมีความสุขกันต่อนะ เดินทางกันต่อมา คลิกที่ปุ่มแล้วเริ่มทำ quest ใหม่ ดูชื่อเรื่องของ quest เหมือนจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนิกกี้นะ
เมืองของที่นี่คล้ายๆโลกของเราเลยนะสไตล์การก่อสร้างและถนนเหมือนกันหมด
นี่พวกเธอมาจากสหพันธ์แอปเปิลเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฉันกับโมโม่เรามาจากโลกอื่น เอ๊ะสหพันธ์แอปเปิลที่โยโกะพูดถึงคือที่ไหนเหรอ
ผู้มาเยือนจากโลกอื่น <laughs> ฉันไม่เชื่อหรอก การทะลุมิติข้ามโลกมันไม่ง่ายนะ อย่าล้อเล่นสินิกกี้
เราฟังคำถามนี้ก่อนมะ รีบเล่าเรื่องสหพันธ์แอปเปิลให้ฟังหน่อยสิ
สหพันธ์แอปเปิลเป็นโลกมหัศจรรย์ที่ใหญ่ ที่สุดในประเทศและเป็นสวรรค์ของนักออกแบบและนัก สถาปัตยกรรมค่อนข้างทันสมัยการแต่งตัวตาม fashion เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิต
งั้นก็ใกล้กับเมืองหลวงของโลกที่เราอยู่ ถ้าอย่างนี้นิกกี้เธอก็มาลองกับโยโกะดูสิสไตล์แบบชุดอยู่บ้านธรรมดาที่ดูเรียบง่ายบริสุทธิ์
ได้เลยนะคะ ยืนยันรับ quest นะคะ คลิกที่นี่เช็คดูความต้องการของ quest นะคะ อ้าว อ๋อ เขาให้เราเลือกตัวนี้นะคะ ชึบกดค้างไว้นะคะ เราจะได้เห็น เอ๊ะ อ๋อ ต้องกด อย่าเพิ่งปล่อย เรียบง่ายเย็นๆ คำเตือน quest นะคะ เรียบง่ายสง่างาม เราก็ต้องใส่ชุดที่ดูเรียบง่ายและสง่างามนะคะ นี่ไงเรียบง่ายสง่างามใส่อันนี้ไม่ดีกว่าหรอ เรียบง่ายเย็นๆ เรียบง่ายน่ารัก สง่างามเย็นๆ ใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ ท่อนบน new เรียบง่ายร่าเริง เราจะใส่รองเท้าด้วยนะคะ เรียบง่ายสง่างามปะใส่เลยนะคะ ของแรที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้ เรียบง่ายสง่างาม 3 ดาว เรียบง่ายสง่างามเหมือนกัน เราควรจะใส่อันไหน ควรจะใส่อันที่หายาก <laughs> หรือควรจะใส่อันที่มันเข้ากัน ชึบ อันนี้ดีกว่าเนาะ ถุงเท้านะคะ ใส่ให้มันครบไปทุกอย่างเลยนะ เครื่องประดับ เรามีเครื่องประดับหรือเปล่าเนี่ย ไม่มี เรายังไม่มีเครื่องประดับนะคะ นั่นสินะ โอเค อย่างนั้นก็ ไปเลย ไปกันเลย สง่างามบริสุทธิ์อบอุ่น เรียบง่าย น่ารัก ได้เหรียญมานะคะ ได้ของดรอปของด่านนี้แล้วนะคะ ตอนนี้คลิกเข้าตู้เสื้อผ้าและเช็คดูตู้เสื้อผ้าที่มีอยู่ เรียบง่ายเย็นๆ เขาให้เราคลิกนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด attribute ของเสื้อผ้าแต่ละตัวนะคะ ก็คือมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อันนี้คืออีกอันที่เรามีนะคะ เรียบง่ายสง่างาม โอเค ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่ห้องส่วนตัวของเรานะคะ ดูว่ามีอะไรให้กดบ้าง ร้านเสื้อผ้านะคะ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 49,000 นะคะ 200 เพชร ระดับเริ่มต้นที่เขาให้มานะคะ เราควรจะต้องซื้ออะไรไหม เพื่อเป็นการแข่งขัน ผมน่ารักจุงเลย น่ารักนะคะ ก็เป็นอะไรที่ประมาณนี้แหละนะ สำหรับ ไว้มีแต่งหน้าด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ เฮ้ย ชอบอันนี้อ่ะ อันสุดท้าย วีรชนแดนเหนือ <laughs> ชื่อเมคอัพ ชื่อวีรชนแดนเหนือ แต่ต้องไปให้ถึงระดับเจ้าหญิงก่อนนะ แสดงว่าเกมนี้เนี่ยต้องมีทั้งระดับวัยรุ่นและระดับเจ้าหญิงใช่ไหมคะ อ๋อ ไอคอนของเราบังอยู่นี่เอง เปลี่ยนบทตรงนี้ ไหนระดับเจ้าหญิงเราจะไปยังไงดี ไม่ใช่ตรงนี้นะ มี8บททั้งหมดนะ อันนี้คือบทแรกของเรานะคะ มันก็จะแบบด่านก็จะผุดขึ้นมาตามถนนหนทางตรงนี้นะคะ พอไปจนถึงตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นที่ให้เข้าไปในด่านใหม่นะคะ เราจะมารับเงินรางวัลกันนะคะ การเติบโตของฉันนะคะ โอเค เรียนรู้ skill เสร็จเรียบร้อยแล้ว รับ5เพชร เรียบร้อย นะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมมีอะไรบ้าง เติมเงินครั้งแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบรับชุดนะคะ อ๋อ เข้าสู่ระบบทุกวันจะได้ชุด โอเค กดรับ โอ้ ชุดน่ารักนะคะ ชอบ น่ารักจุง มา ก็คือถ้าเราเข้าครบ7วัน เราก็จะได้ชุดนี้ครบชุดนะคะ นี่อะไรเอ่ย ลงชื่อทุกวัน ล็อกอินมีรางวัล โอเค กดรับนะคะ ได้เหรียญ 5,000 โอเค ก็คือถ้าใครเข้าทุกวันเนี่ย ก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้รางวัลทุกวัน มีอะไรอีก ออนไลน์ทุกวันได้รับหัวใจ 2 ครั้ง เที่ยงถึงบ่าย2 ทุ่มหนึ่งถึง3ทุ่มนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ เราก็ยังไม่สามารถกดได้ ชึบชึบมีอะไรอีกอะ quest โอ้ เราทำ quest เสร็จไป1อันนะคะ รับทันที รับอะไรอะ ได้เหรียญมานะคะ 300 เหรียญ ได้10เพชรนะคะ ก็นี่นะคะ ก็เป็นคร่าวๆของการเล่นเกมนิกกี้มหัศจรรย์นะคะ เกมในบทแรกนะคะ และเราจะมาเล่นบทต่อๆไปในวันหลังนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe channel ด้วยนะคะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ